ครับ สำหรับเพื่อนคนไหนนะครับที่ลังเลอยู่นะครับว่าจะมาทำดีหรือยังไม่มาทำนะครับ ยังไงก็รีบตัดสินใจนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเราทำช้าเนี่ย เราก็จะได้รับเครื่องมือการสร้างรายได้จากเนื้อหาจาก Facebook ช้าไปด้วยนะครับ เราลงโพสต์ช้า เราสมัครช้า เราทำช้านะ เอาเป็นว่าถ้าช้ากว่าคนอื่นเขาก็มีโอกาสที่จะมีคนอื่นแซงหน้าไปก่อน <laughs> ตอนนี้คนก็แซงไปหมดแล้วนะครับ ใครที่ยังช้าอยู่นะครับ เพราะว่าการมาเป็นครีเอเตอร์เนี่ยเป็นอาชีพแห่งอนาคตนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ทำหรือว่ากำลังลังเลอยู่ว่า เอ๊ะ มันเขาทำยังไง มันได้จริงไหม หรือว่าได้ไม่จริงอะไรแบบไหนนะครับ ก็ลองทำดูก่อน ไม่มีอะไรเสียหาย ไม่ได้ลงทุนลงแรงอะไรมากนะครับ คือไม่ได้เสียตังค์ แต่ลงแรงนะ ต้องลงแรงนะครับ แล้วก็เอาหน้าเอาตาออกมาพูด ต้องเหมือนกับว่ามีคนคอยจับจ้องมองดูเราอยู่นะครับ ก็อย่าไปอายนะครับ เราก็ทำของเราไปเรื่อยนะครับ ทำจนกว่าว่าเราจะประสบความสำเร็จนะครับ หรือไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยที่สุดก็ได้ลองนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลังเลที่จะลองนะครับ เพราะว่าถ้าเราลังเลที่จะลองเนี่ย เราก็อาจจะพลาดโอกาสที่จะได้เป็นครีเอเตอร์นะครับ หรือว่าได้รับค่าตอบแทนเป็นเงินเป็นอะไรเหมือนอย่างคนอื่นที่เขาได้รับนะครับ เราลองทำดูก่อน ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ลองทำดูก่อน เพราะว่าถ้าหากว่าเรายังลังเลอยู่ เรายังไม่ตัดสินใจไม่ได้สักทีหนึ่งนะครับ ก็อาจจะเสียโอกาสไปเยอะนะครับ เพราะว่ามีหลายๆ คนที่เสียโอกาสตรงนี้ไปเยอะ เพราะว่ามัวแต่คิดเยอะนะครับ มัวแต่คิดมาก มัวแต่ลังเลอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาก็ถามว่ามีคนทำเยอะไหม ก็เยอะขึ้นนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมีคนน้อยนะครับ ก็คนที่เขาทำแรกๆนะมีโอกาสที่จะได้เข้าถึงรายได้มากกว่านะครับ แต่ว่าหลังๆ มานี่ก็เริ่มมีคนเยอะขึ้นแล้ว แล้วก็ในอนาคตก็จะเยอะขึ้นตามไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่มั่นใจในตัวเองว่าเรามีความมั่นใจ เรามีความสู้นะ มีหัวใจของนักสู้ สู้ไม่ท้อ มีหัวใจของนักกีฬาที่ไม่หวั่นนะครับ ในปัญหาอุปสรรคต่างๆ นะครับ คือเป็นคนใจสู้ แล้วก็เป็นคนที่ต่อเนื่องสม่ำเสมอ มีวินัยแบบเนี้ยใช่เลยนะครับ แบบนี้คือลักษณะของครีเอเตอร์ที่หลายๆ คนต้องการนะครับ เป็นลักษณะของครีเอเตอร์ที่หลายๆ คนอยากจะเห็นนะครับ โดยเฉพาะระบบของ Facebook เขาก็อยากจะเห็น เขาก็อยากจะได้พนักงานที่มีความสู้ ความทน ความเรียกว่าเป็นคนที่มีวินัยนะครับ แล้วก็เป็นพนักงานที่สามารถทำงานให้กับเขาได้ ตลอดเวลานะครับ แล้วก็สามารถที่จะทำงานให้เขาแบบมีประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นก็อย่าลังเลนะครับ เพราะว่าโอกาสก็ไม่รอใครนะครับ แล้วก็การได้รับเงินจาก Facebook เนี่ยในฐานะของความเป็นครีเอเตอร์นี่ก็ไม่รอใครนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าได้ลังเลนะครับ ใครที่กำลังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจริงไม่จริงใช่ไม่ใช่ลองดูก่อนนะครับ เมื่อเราลองมาทำแล้วนะครับในเส้นทางเนี้ย ก็ มันจะเป็นตัวพิสูจน์เองนะครับ สิ่งที่เราทำมันจะเป็นคำตอบเองนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นแค่คำหลอกของคนอื่นเขาหรือว่าจริง ๆ แล้วมันทำได้จริง ๆ นะครับ หรือว่ายังไงนะครับ เราก็ต้องมาพิสูจน์ให้เห็นด้วยตัวคนของเราเองนะครับ อย่าได้ลังเล อย่าได้สงสัย อย่าได้คิดเยอะมากจนเกินไป เพราะนั่นก็อาจจะหมายถึงว่าเราอาจจะ พลาดโอกาสที่สำคัญ หรือว่าพลาดโอกาสที่จะได้รับรายได้ในส่วนนี้ไปนะครับ ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้ช่วยกัน กดไลค์ให้หน่อยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ส่งสติกเกอร์เข้ามาได้ หรือว่าจะ ช่วยกดแชร์ให้หน่อยนะครับ <laughs> ช่วยกดแชร์ให้บ้างก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย